แต่ชิดกำแพงบนเลข3เลย
อุ้ยเอ้าผมโดนสไนยิงตาย จากไหนวะไอ้เหี้ย
เอ้า อุ๊ยตาย
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยทำไมโดนทีละคนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทนายมัน
เม็ดเดียวเลยตาย
เออ
เออผมนอนอยู่ในบ้านอะ ชื่อเดียวกันปะบาเลต
ไม่ใช่แล้ว
เนี่ย
เออบอกแล้วมันแปลกๆมันแม่นเกิน
โอ้โห 500กว่าเมตร504เมตร What the fuck
เนี่ยแหละขอคิมเลย
504 เมตร
กูรั่วเลยไม่ใช่แล้ว
เอาละครับหลังจากที่หาเซิร์ฟกันนานพอสมควรวันนี้ก็ได้มาลงเซิร์ฟหนึ่งละครับซึ่งก็เป็นเซิร์ฟต่างประเทศเหมือนเดิมในขณะที่ตี้ผมทำบ้านอยู่ D4 นะครับแล้วก็บอกว่ามีคนมายิงที่บ้านนะครับเหมือนจะมา raid และในตอนนั้นผมก็ฟาร์มอยู่ที่ C2 ผมก็เลยรีบกลับมาที่บ้านละครับแล้วก็มาสร้างเตียงและบ้านของพวกเขาก็อยู่ไม่ไกลละครับก็อยู่แค่ D3 นำ7และในตอนนี้ในตัวผมก็มีทองแค่10กว่าก้อนแล้วก็เงินติดตัวอีกนิดหน่อยละครับและก่อนหน้านี้ทุกคนก็อาจจะเห็นว่าผมโดน Barrett ยิง500กว่าเมตรใช่แล้วครับนั่นก็คือโปรคนที่ใช้โปรก็ไม่ใช่ใครที่ไหนละครับก็คือผู้เล่นชาวจีนเหมือนเดิมเช่นเคยครับกับเซิร์ฟต่างประเทศแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะสุดท้ายแล้วผมก็แจ้งแอดมินอยู่ดีว่าเขาใช้โปรเพื่อให้แอดมินตรวจสอบนะครับและสุดท้ายแอดมินเขาก็ต้องมีบทลงโทษของเขาแหละครับสำหรับคนที่ใช้โปรและในคลิปนี้ก็อาจจะเป็นเนื้อหาแค่สั้นๆนะครับก็อาจจะไม่ยาวมากถ้าใครพร้อมรับชมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
ต้องช่วยกันโครบหน่อยนะผมจะออกไปตัดไม้เพิ่ม
มอไซค์ใคร
ไม่มีของเราไม่มี
ไม่มี
จอดบอก ขับผ่านเหรอ
มีลูกป่ะน่ะแต่ติ๊กบาเลตอ่ะ
เหลือ3 นัด
อ๋อโอเค
ชุดส้มเหรอ
นี่ไงมอไซค์ ยิงแม่ให้ตกรถเลยติ๊ก
มันมาแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ยเอาชนบ้าน ขับชนบ้านไอ้สัส
เพื่ออะไรวะไอ้เชี่ยตรงนี้
ปืนยิบหายเลย
เอาของมาให้แล้วเหรอ
มีปืนปะ
ไม่รู้ ลองดูดิศพข้างหน้า
ทำเพื่ออะไรกัน นี่พวกนี้ทำเพื่ออะไรกันวะเนี่ย
เล่นตลกว่ะ
กูรั่วเลยเนี่ย
ไกลจัด ผมวิ่งไปดูบ้านนะ
จากยิงนะป่ะ
ดักได้นะถ้าประตูเปิดก็ดึงล็อกเลยนะมันมีบ้านแล้ว
ได้ ถ้าไม่โดน
เรายังเดทไม่ได้นี่
รอแล้ว ไม่รู้มันไม่ได้กำหนดว่าต้องเวล3หรือเวลอะไร มันแค่บอกว่าเราต้องมีบ้านแค่นั้น
อีก
ตาย
เฮ้ย
นี่ไงเรา
นี่เรา
อุ้ยปืนบุ๋งสัตว์
ชื่ออะไรก้า
ชื่ออะไรสักอย่างเดี๋ยวมาดึงช่วยหน่อย
ไอ้เหี้ย
ไปกำลัง
เอาเหี้ยบุ๋งมายัดหลังคาเราเหรอ
เอาบุ๋งมาด้วย
ป้อมปราการหัวเห็ดอะ
ผมปักบูปินไว้ให้
มันเริ่มแข็งขึ้นทุกวันนะ
100นัด เอามา 3กระบอก SVD บุ๋ง100นัด
ฮะคนเดียวอะนะ
ใช่ บูปินนะ
อัดคลิปไปด้วยนะก็
อัดอยู่
เออย้อนหลังสดเลย
มึงเซิร์ชศพยัง
ยังผมดึง100นัดก่อน
เนี่ยได้คอนเทนต์เลยบอก บ้านกูเวลหนึ่งก็จะเล่นกูนั่นเลย
เฮียยืน รอผมอะ Come on bro ยังครับ
ตาย ยังพี่
มีคนฟาร์มว่ะ
ไอ้บ้านนั่นแหละไม่กี่หลังหรอกไอ้ตรงเนี้ยเราเห็นก็สองหลังอะชัวร์
มึงไม่ต้องสงบสุขกันแล้วโดน
หยุดมาเชเต้ตายอยู่ตรงนี้
อุ้ยเฮียผมตาย
เอ้า
ข้างตีนป่าข้างเมือง แม่งแกะใส่กางเกงส้มสัตว์เอ้ย
ไปเฮลไปเฮล
ชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เฮียตกใจศพตัวเองสัตว์เอ้ย
ๆถ้าวนไปอาจจะเจอมัน ปืนกล้าดึงไปยัง
ผมดึงแล้ว
เฮ้ยมานี่แล้วมานี่แล้ว
ตรงไหนตรงไหนบิ๊ก
หน้าผมหน้าผม
ในป่าเหรอ
เออในป่า
เห็นแล้ว
ขวาขวาขวาหนึ่งในกา
ตายตายตาย ดูซาน
เหี้ยผมยังไม่เห็นเลยพี่เห็นแล้ว ผมตาถั่ว
ดึงปืนหมดเลยฮะ
ดึงปืนมาแล้วแต่ยังไม่ได้ search แต่ผม search ให้พี่
ที่เสือโคบโคบเลยโคบเลย
ครบอยู่ครบอยู่
ยิงในประตูเปิดนี่หวานเจี๊ยบเลย เปิดไปเรื่อย <laughs> เปิดไปเรื่อย
เอาปืนมาเรื่อยๆอืม
มึงหมดบ้านนะบอกเลย
อ๋อมันอยู่ในบ้านตรงนู้นนะนะ
กำแพงบนเลขสามใช่ไหมแต่ติ๊ก
ใช่ใช่
เออบนเลขสามดีสามอะ แต่ชิดกำแพงบนเลขสามเลย
อุ้ยเอ้าผมโดนสไนยิงตาย จากไหนวะไอ้เหี้ย
เอ้า อุ๊ยตาย
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยทำไมโดนทีละคนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทนายมัน
เม็ดเดียวเลยตาย
เออผมนอนอยู่ในบ้านอะ
เออ
ชื่อเดียวกันปะบาเลต
ไม่ใช่แล้ว
เนี่ย
เออบอกแล้วมันแปลกๆมันแม่นเกิน
โอ้โห 500กว่าเมตร504เมตร What the fuck
เนี่ยแหละขอคิมเลย
504 เมตร
กูรั่วเลยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วยิงไอ้ก้าอยู่ตรงนู้นผมกับไอ้ก้าห่างกันอย่างไกล
อยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ
เออ
ชูชาญ
ตัวนี้เหรอ โอ้
เออที่พี่ยิงเนี่ยแหละ
เสียงมันมาจากทิศไอ้นี่เลยอะทิศเอ็นอ่ะ
ไหนว่า kill feed
แต่ความ จริงแล้วชูชาญเล่นเล่นเบอร์ตายในตัวนี้
เออไม่เออจะตายนะ
เดี๋ยวผมแคป kill feed ไปให้แอดมินดูก่อน
เออให้แอดมินตรวจเลยพี่ไม่งั้นบ้านเราไม่รอดหรอก มันยิงทีละคน
วอลแฮกเปล่า
อ้าวใครขับมอไซค์มาพี่ติ๊กเหรอ
เพื่อนเราวะเพื่อนเราเดี๋ยวเปิดประตูให้พี่
ใช่ ไม่เป็นไรจอดข้างนอกเลย
เข้ามาเข้ามา
ตีแต่ผี
มีธนูแล้ว
เอ๊ะ เสียงอะไรวะ อ๋อไอ้เหี้ย เอามันเสกอันนี้เต็มเลย แอดมินเสกปะเนี่ย
ฮะ
เอ๊ะอะไร
เสกอะไร
แอดมินบินโดรนอยู่บนบ้านมันเนี่ย
เสกอะไรวะ
เสกแพะเสกลาเสกอะไร แพะ
โปวะแจ้งอ่ะ
เนี่ยแอดมินเห็นแล้วลอยอยู่นะ
จะเลยแจ้ง
อ่าฮะอ่าใช่ใช่ใช่
เออ
มันเสกผีระเบิดหรือเสกอะไรใส่ไม่รู้ตายอะ
ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะ
อืม
โปเหรอบ้านโปเหรอหรือไงแล้วมันเลยเสกใส่อ่ะ
ไม่รู้
เยี่ยมบ้านนั่งทางน้องทางแง
นี่ดูดิ
เออผีระเบิดเพียบเลยเฮีย
โปโปจริงโปจริง
อ๋อแสดงวันโปแอดมินก็เลยล่อให้ดิ
โดดเอาแล้ว
ไอ้วิ่งเข้าไปในบ้านมันเลยอะ
อย่างนี้ต้องเลทครับอย่างนี้ต้องเลท
เต็มเลย
ดูดิดูดิ
โอ้โหเฮียผีระเบิดเต็มว่ะ
อาจจะเป็นบ้านโปก็ได้แอดมินก็เลยแกล้ง
150,000
ใช่
น่าจะใช่แหละ
ไม่เหลือหรอก
นี่พังแล้ว
นี่ไงทุบแล้วทุบแล้ว
นั่นไง
ทุบแล้วเจ้าผีเข้า
ไอ้เอา
เฮ้ยมัน
แล้ว
ล่วง
หล่นแล้วอ๋อมันตาย
<laughs> ล่วง
ไปดูดิพี่มีของเปล่า
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไป
เดี๋ยวค่อยเข้าไป
มันน่าจะ
เดี๋ยว
ก็ได้เดี๋ยว
ทำรัง
อย่าเพิ่งเข้าไป
ค่อยเข้าไปได้ก็เออ
เดี๋ยวเราทั้งหมด
รอดูรอดูมันอะ
ไป
เฮ้ยทางซ้ายบ้านคนปะ อ๋อผีระเบิด
จะมาไล่ที่กูเฮ้ยคนคนคนหน้าผม
ติ๊กอยู่ไหนวะอ๋อเห็นแล้ว ตัวเปล่า
มีสอง
อยู่ตึกก่อสร้าง
อยู่นี้
เหตุการณ์เหรอ
ตึกก่อสร้าง
มีปืนปะ
น่าจะมีน่าจะมี
ผมเอาเหล็กวางไว้ในร้านก่อนนะ
เนี่ย น่าจะดักผมอยู่
มันจะพังกล่องปะวะ
มันเห็นผมอะ
แอดมินงานไวเว้ย
ไปก่อสร้างไหนวะ
แอดมิน
เนี่ยหน้าผมอะ
ตึกก่อสร้างหน้าผมเลยใช่ตึกอิฐอะ
หน้านี้วะที่ผมวิ่งนี่ฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ๋อผมเห็นแล้วมันอยู่นี้มันอยู่ตรงนี้
มันมีรถด้วยปะ
ไอ้เหี้ยบ้านมันอยู่ใกล้มันเอาปืนมา
รีบไปดีกว่าเหรอ
เออรีบไปดีกว่า
ดูเปิดนะ
เปิดช่องไม่มีในตัวว่างเปล่า
ไอ้บ้านนั้นน่ะดิพี่ไอ้บ้าน ที่มันกำลังสร้างรั้วที่เราไป
บ้านใหญ่ใช่ป่ะ
You hack
วนๆกันอยู่อะ
เออเออใช่ใช่ใช่ผมเพิ่งยิงมันตายไปตัวเนี้ย
โอเค you hack
แฮกเหรอ
นี่เฮียชื่อจีนเลยสัตว์
ใช่เหรอ
ใช่ดูกล่องดิ ใช้หน้า
ไปสติ๊ก
แฮก
ไอ้เหี้ยมันเติมเร็วถึงว่าทำไมแม่งเติมเร็ว
เอ้ยน่าจะสูสี
มันจะพาซวยพวกเราปะเนี่ยไอ้เนี่ย
บอกว่า
จีนอีกแล้ว
ของเป็นของเราต้องบอกว่าไงพี่
มันเราไทยเที่ยว
เฮียชื่อจีนจริงเลย
Stupid Cheater
รายาคือใครเนี่ย
รายาแอดมินไงแอดมินใหญ่อะเจ้าของ
อ๋อ
Discord อะ
อ๋อเออใช่ครับ
ไอ้เหี้ยแค่ว่าฟาร์มเหล็กยังเจ็บเลยอะ ผมเลย37แต่เลือดไม่ไหลมันยิงติดเกาะ
เดี๋ยว เหล็กจะถึงบ้านไหมเนี่ยเหล็ก
มาแล้วกลับแล้วทิ้งกลับแล้ว
เฮ้ยออกมาแล้ว
มันนั่งรอตาติ๊กเลยนะเว้ย
แต่เอา
เออ
รอตาติ๊กขยับ
เอาไม้อีกไหมพี่เดี๋ยวตัดให้
เนี่ย ใช่ชื่อมันเลย
เอา ไอ้พวกชูชานใช่ไหม
ผมฝากปืน ฝากปืนไว้บน
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านใหญ่บนไอ้นี่ที่เราผ่านไอ้บ้านเวลสี่อะเฟิร์ส
นี้ก่อนแล้วกัน
อันนั้นคือบ้านชูชาน
มันเติมเร็ว ไอแฮกเหรอ
ไม่ไอ้บ้านที่โดนไอ้แฮกอะ
มันชูชาญ
ไอซูซาไอชูชานเนี่ย
ดีสามไงกำแพงอ่ะ
ใช่กำแพงที่อาติ๊กเจออะไรนั่นแหละ
เอารถมันดิ
รถอะไร
รถแดง แอดมินกิฟมีโอเค
ไหน <laughs> ขอของขอของพวก รับของโจรเนี่ยวะ
มาแล้ว เหล็กมาแล้ว
เอ๊ะ อะไรทำ มีสติ๊กมีที่ยิงแล้ว
เป๋าหนึ่งอะสีเขียวข้างล่าง
มีปืนเพิ่มมาอีก สองกระบอก
สติ๊กมีที่ยิงแล้วนะจะมาปุ๊บก็ปั๊บก็ปั๊บนี่เลยกระตากเลยนะ
มีไดเอาล็อกหนึ่งอัน ใส่ไหน
แล้ว ข้างล่างครับล่างสุด
อะไรวะไอ้เหี้ยชื่อจีนเลยกล่อง
เอาเหล็ก ได้มาแค่เนี้ย
เป๋าผมอีกเป๋าหนึ่งนะ
ไม่เยอะจัด
มันมินมาเหรอ อ๋ออยู่ที่ไลฟ์นี่หว่า
กี้มันอยู่ในบ้านนะแต่ผมค่อยๆคลานค่อยๆคลานเข้ามา แล้วมันอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงไอ้ตัวเนี้ย
เอาใครทิ้งปืน